โอ้วัฒนา แล้วจะชินจังจะไปเรียนต่อเหรอนี่
อ๋อว่าจะไปทำงานก่อนครับ
ดี
แล้วก็ค่อยไป
ลูกผู้ชายนี่หาเงินเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เราหาเงินได้แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ก่อนนี่มันใช่อยู่มันต้องเรียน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 เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านใช่ไหมลูก แต่เดี๋ยวนี้นี่มันไม่อดไม่อยากที่เรียนน่ะเข้าใจไหมมาร์คแม่ชอบนี่นี่ไอ้มาร์คเนี่ย เล่นเกมจนหาเงินได้นี่สุดยอด มาร์คเอาเรื่องจริงเนี่ยนี่ไม่ใช่เล่นๆนะนี่หนาม หนามด้วยมันต้องคิดได้เหมือนมาร์คเนี่ย
ก็ก็ขายเหมือนกันแม่
ขายต้องทำอย่างนั้นใช่ต้องทำอย่างนั้นแม่เมื่อเช้านี้แม่ดู TikTok เด็กคนหนึ่งน่ะอยู่ปไหนปสี่ รับจ้างทำคลิปคลิปละห้าสิบบาท เด็กปสี่ปห้าเนี่ย เก่งไหมฟิล์ม ถ้าสมมุติว่ามันวันนั้นมันทำได้สองคลิปแหละได้วันละร้อยเชียวนะเดือนละสามพันสำเร็จสำหรับเด็กปสี่ปห้าเก่งไหมลูก เห็นไหมคนอื่นเขายังอมลูกอมวิ่งไล่หยอกกันอยู่มันขายคลิปได้แล้วคลิปละห้าสิบบาท บอกว่าคลิปละห้าสิบบาทมาร์กก็เช่นกันเดียวกันนะครับลูก ต้องต้องทำให้ได้ น้ำก็เหมือนกันต้องทำให้ได้และการเรียนวิศวะไฟฟ้าต่อไฟฟ้าใช่ไหม ชินจังโอ้คอมพิวเตอร์ ยิ่งคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ยิ่งต้องยิ่งต้องถ้าวิศวะคอมหรือออกแบบอะไรก็ตาม มันร่ำรวยได้เข้าใจไหมลูก งานง่ายๆเลย ขอให้เชี่ยวชาญขอให้เชี่ยวชาญแม่เจอเด็กคนหนึ่งอ่ะเขาเรียนมเกษตรมเกษตร ไปฝึกงานเฉยๆเนี่ยไปฝึกงานเฉยๆเนี่ยไปเขียนโปรแกรมให้เขาเกี่ยวกับบริษัทนั้นเขาให้แสนบาท หน่วยงานไหนอยากได้อะไรเราก็คิดให้สิ สแกนใบหน้าเดินผ่านสแกนใบหน้าเดินผ่านจับเสียงเขาต้องการแบบไหน เนี่ยเห็นไหมมันได้ทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์แต่ก่อนเรียนคอมพิวเตอร์นี่เอาไปเขียนงานแล้วก็ปริ้นงานออกมาเป็นตัวหนังสือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ graphic design ตัดต่อ สุดยอดเลยใช่ไหมลูก ถ้าสมมุติว่า graphic design เนี่ย ได้คลิปละห้าสิบบาทวันหนึ่งทำสองคลิป มาร์คทำคลิปละชั่วโมง ถือว่าชั่วโมงละห้าสิบบาท ไม่ใช่ร่ำรวยธรรมดานะลูกมั่งคั่ง เข้าใจไหมลูก มั่งคั่ง เนี่ย นี่นี่นี่คือยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ลูกจะต้องเข้าใจด้วยมาร์ค ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปทำไมคนดูแม่เยอะยี่สิบสามสิบล้านเพราะว่าผู้หญิงที่อายุหกสิบปีแล้วยังใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็น เข้าใจคำนี้ไหมเออแล้วเขาบอกอ๋อหกสิบแล้วล่ะผู้หญิงคนนี้แล้วทำไม